อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Fray XZO Gamer วันนี้ผมจะพาพาเที่ยวนะครับ เที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จักครับไปแล้วครับ
ศาลาแก้วกู
โอเคสาระแค่สูไป ตอนนี้ผมก็อยู่กับเอ่อจีซ่ากวยนะครับใช่ไหมก็โอเคครับไม่รู้โอเคแล้วก็ไปกัน แล้วให้กูเห็นด้วยดิเลยโอเค นี่ก็คือที่อะไรไม่รู้นะครับแกคุณคุณนั่นก็คือเพื่อนผมนะครับ มันเป็นบ้า ผมก็ไม่รู้มันเป็นหาอะไรครับเออครับ
มึงก็ว่าดังๆนะ
อ่าโอเคมันจะพาไปไหนต่อ
เฮ้ยงูอะไรลิ้นยาวจังวะ
นู่นนู่นไปโน่นไปโน่น
หรือว่าก็ต้องตัดต่อคลิปด้วยดีครับ
เดี๋ยวกูตัดต่อให้ ส่งคลิปมา
อะไรนะ โอเคก็จะส่งคลิปให้มึงด้วย แล้วก็เออ แล้วกูจะตัดต่อเองด้วยว่าตรงไหนมัน
เอ้ยอย่านอกเรื่องดิเอาคุยเรื่อง
มันเป็นมุมเด็ดๆนะ โอเคเมื่อกี้คุยน้องเรื่อง ตรงนี้โคตรสูงเลยนะครับ
นอ
ผมไม่รู้ว่าเขาสร้างมากี่ปีแล้ว ผมก็เพิ่งมาเห็นนะครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากเที่ยวนะครับ
อะไรเนี่ยค่าค่าอะไรเนี่ย
ส่วนใหญ่อยู่แต่บ้านนะครับ
ค่าอะไรวะ
กบ กบยักษ์
โอ้โหมันอึ่งอ่าง
อึ่ง
อึ่งอ่าง
โอเคเราไปทางนี้กันนะครับ
ยังสูงทางเล่นเนี่ย ไม่ได้นั่งเล่นถ่ายรูปแล้วนี่
ว้ายมึงสูจักบ่
โอเคครับ เออกี่ทีแล้วก็
หนึ่งนาทีอยู่เลย
โอเค ไม่รู้ว่าเขาได้ยินเสียงผมไหม
อันนี้ก็มองเป็นครู
นี่ก็คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวก็มึงก็ให้เขาอ่านด้วยทีเฮีย
ทำให้มันเห็นทำให้มันคืออะไร
อ่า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 
โอเค
ก่อน
นี่ก็คือเออ เทวาลัยปางนี้คือ เมื่อ
ค่อยหยุดคลิปอ่านเอา
พระสิทธิธะ
อ่านไม่ทันก็ช่าง
อะ ไอ้เหี้ย
มึงจะบ้าหรือเปล่า
กูละ อ่านกลาง
มึงจะอ่านไปให้ครูทำไมวะ เฮ้ยสัตว์
ไอ้เหี้ย แล้วก็เดินมาทางนี้ ทำไมมีรูปพระเยอะจัง
แล้วเราก็เลี้ยวเข้าไปทางนี้ต่อ เนี่ยตรงไปอีกหน่อยนึงแล้วก็เลี้ยวเข้าไปหาครู
จริงไม่รู้ว่าผมทำไปนั้นไหม
แต่ไม่รู้ว่าเราจะเลี้ยวจริงหรือไม่ เพราะยังไงเดินไปเราต้องเลี้ยว
ว่าต้องตัดต่อยาวเลยเนี่ย
ถ้าจะเลี้ยวไม่รู้ว่าเลี้ยวจริงหรือไม่
ขาด นี่ก็คือรูปพระพุทธเจ้าใช่ไหมหรือไง
พูดดังๆไม่ได้ยินเลย
แล้วเราก็จะไปกันต่อนะครับ
โน่น
มันเป็นเพื่อนผมอีกไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราจะไปดูกัน มันคืออะไร อืม นี่คืออะไร กลับมาดู
ลูกอันทะอยู่ไหน
ไหน
ดูกันเถอะ
มันคืออะไรนี่ครับ อืม ผมไม่รู้มันคืออะไร
นี่ไง
ไหนอะไร
อะไรวะปีนักษัตร
อะไรนะอ่านกันหน่อย
ก็ปีนักษัตรไง
อ๋อ
อ้าวไป
ไป
ปวดแขน เอามึงถ่ายอ่ะ
โอเคเราจะผมก็ถ่ายเองนะครับ สี่ทีแล้วก็
เอา
เอาเท่าไหร่
เอาเจ็ดนาที
โอเคเจ็ดทีไป เราก็จะเดินไปกับเพื่อนผมนะครับ
ไปนู่นไปนู่น
เข้าไปข้างในไหม เข้าเลยเหรอ
เอา
โอเคครับเราจะเข้าไปข้างใน
เราจะพาลอดอุโมงค์ครับ เราจะพาเข้าลอดอุโมงค์
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมันต้องทำไง
เดี๋ยวเดี๋ยว เข้าไปก่อน
เข้าไปเลยทางนี้เหรอ เข้าห้องนี้เหรอ
เออเข้าไปเลย
ไปไป ไปเลย เสียงโคตรดังนะครับ
เอากล้องถ่ายดีๆ
ไป ตรงนี้
นู่นนู่นนู่นตรงกลาง
อย่าหมุนเร็วหลายไป ก็วิ่ง
โอเคเราจะรับไปทางนี้นะครับ อะไรนะ อ๋อนี่เหรอ นี่คืออะไร ไปไป
ไหนกูถ่าย
โอเคมึงถ่ายไป กูยิงซื้อกล้องมาเป็น
ห้านาที
ห้าทีละ โอเคแล้วมึงไปตัดต่อเอง
นี่ก็คือชาวท่องเที่ยว
นี่คืออะไรเนี่ยลองดูดิ ไปดูกัน
อู้
มีกรรมเป็นนักบาป
เอ็มสุ
นักบาป
ก็ไม่รู้คืออะไร
อันนี้อะไรมีกรรมเป็นพราหมณ์
มีกรรมเป็นความ
มีกรรมเป็นนักบุญ ผู้ปฏิบัติธรรม
ทำ มันคืออะไรมีกรรมเป็นคนแก่ใช่ไหม
อ๋อกูรู้ละ
มันก็เป็นทุกคนแหละกูว่า
คนที่มีกรรมแต่ก่อนคนที่สร้างกรรมมา
โอเค
ก็เกิดชาตินั้นก็เป็นเออเกิดชาติใดก็ได้เป็นอย่างนั้น
ทำไมให้กล้องมาดูกัน ให้กล้องมาดูกัน มึงดูนี่ ทำไมชุดโบราณจังเลยทำไมมี เอ็ม สิบหก แดง มึงงงไหมโอ้โหไปไป
อันนี้สร้างปี
อะไร
สองห้าสองสองเหรอ
เออ เขาใส่ชุดนี้ละลบ
ใช่เหรอ
โอ้โหมียันด้วยมันเหมือนคนโบราณเลยแต่มันมี
โอ้ย นั่งพักก่อนกูเจ็บเท้า
กูจะต่อเลย ให้ฟิลมา นี่คืออะไร มีกรรมเป็นพ่อแม่ค้า
ว่าจะไปเฮ็ดคือเขา
พ่อค้าแม่ค้า พาณิชย์ ภายในร้านโลก โกรธวะ หลงพาณิชย์ มีกรรมเป็นเศรษฐี
อุ้ย
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ที่ทำมาแล้วไม่รู้
มีกรรมเป็นเศรษฐี
มีกรรมเป็นอะไร
ไม่ยัง
ทำงาน
มีกรรม
มีกรรมเป็นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวมีกรรมกอดกัน
โอเค
คืออะไร
ไม่รู้เราเข้าไปหาทีหลังไป
กรรมกอดกันคืออะไร
เอาละจะรักกันก็ได้
อันนี้อะไรมีกรรมเป็น
มีกรรมเป็น
ยาจกขอทาน
โอเค นี่คือมีกรรมอะไร มีกรรมเป็นโครงกระดูกกอดกัน
ที่แท้ก็โครงกระดูก
แสดงว่าตายด้วยกรรม
ที่แท้ใครที่แท้โครงกระดูก กอดกัน
ที่แท้ก็โครงกระดูกกอดกัน
แสดงว่าตายด้วยกันใช่ไหมโอเคตาย
ฮะ ถึงกอดกันยังไงก็เป็นโครงกระดูกอยู่ดี
พรหมลิขิต
เอ๊ะอะไรไม่รู้พูดไม่ถูก มีกรรมเป็น
เป็นกรรมเป็น
มีกรรม
คนจน
จน
เป็นคนจน หรือมีหรือมีหรือจนก็ไม่ อะไรนะ
ตาย
ไม่พ้นความตายไม่ว่านายหรือไพร่
โอเคมา
นี่คือพระเทวทูต ผู้อะไร
ผู้
ผู้ขี้ขาด
ขี้บาด
ขี้ขาด
ขี้ขาด
ให้
ให้ความตาย
ก้มมานะเอ้ยก็ก้ม
กัมมุนา
มุนาวัดอะไร
กัมมุนาวัฏ
ติโลโกติโลโก
ติ กัมมุนาวัฏติโลโก
อ่ะค่อยไปอ่านเอาเอง
ใช่
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ผู้เหนื่อย ผู้เหนื่อยอะไร
นี่
โอเคมา
เทวาลัยปานีอะไรก็ว่าไป
นี่ก็คือมีกรรมเป็นผู้จับปลามาต้ม ใช่ไหมเปล่าเนี่ย โอเค เราอ่านเสร็จเราก็จะออกไปนะครับ
ต่อไปก็ไปอัศวรรณ
โอเค
บ่ได้ติ
ไปไป
พอได้
กี่ทีแล้วครับ
เก้านาทีเอาสิบนาทีเลย
โอเค
สิบนาทีนี่ก็จบคลิปละ
เดี๋ยวค่อยบอกลาไปทำแบบนี้ก่อน โอเคอันนี้นะ มาก๊อปปีคลิป
นู่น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 
อ้าวเราจะเดินกลับมา
ไปนู่นละ
ปีคลิปก่อน
ทางเก่าแล้วเนี่ย
นู่นนู่นเขากำลังสร้างตรงนู้น
เอา
เอ้ยให้ไปดูเจ้าแม่นาคีกัน
โอ้ย โอเคดูแล้ว
ไอ้เหี้ยบอสกูปวดขา
เออเร็วๆไปดูเจ้าแม่นาคีก่อน
เดี๋ยวกูจะพูด เดี๋ยวกูจะพูดปีคลิปเอง พอดีว่าจะมีลิงก์ที่นำไป
ขอเข้าไปนะครับ
ครับ
ไป
นู่นเจ้าแม่นาคีอยู่นู่น
นี่คืออะไร คืออะไรตอนนี้คืออะไรฮะ ไม่รู้นะครับ โอ้ยเหี้ย มึงตัดตอนหน้ากูด้วยนะ
เอาเบิร์ดเลยนะมึง
ไป ไม่รู้แล้ว
ไปแอดเขา ไปแอลเขา ให้เขากลับมาโบส
เขาได้ยินเสียงกันไหม กูว่าไม่ได้ยินไหม
ได้ยินมึงแดดหรือเปล่า
เออ ไป ไป
นี่
โอเคจะไปนะใช่ไหม
ถึงเสียทีนะฮะ
โอเค
ไปเตรียมจบคลิปตรงไหน ตรงนี้เลย
โอเคตรงนี้เลย
จบคลิปตรงนี้
จบคลิปตรงนี้
อ่ะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันนะครับผมครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดคลิป
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูกันให้ดู
เฮ้ยมึงกูจะพูดด้วยโอเคครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ผมก็จะเอาลิงก์ channel ให้ก๊อฟไว้นะครับถ้า
ให้กูเจอ
ถ้าจะถ้าจะทำนะครับ โอเคเขาก็เป็นคนทำอะไรผมหลายอย่างเลยนะครับ คลิปนี้ก็กดไลค์กด
ฆ่ามึงอะ
subscribe แล้วนะครับ กดละกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะครับผมครับ
จบไม่จบ